สบายดีแม่ มาแจ้งข่าวดีนำสาวแพงพี่น้องบัดนี้ซุมเฮาก็สิไปวัด สาวจ่อยมีข่าวดี ก็เลยแหวมาแจ้งข่าวดี
ครับเพิ่ม
เฮ้ย
ขับมามันเริ่มฝนตกครับ
ไป สบายดีจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เซฟมันบน
ยิ้มยิ้มสวยๆเนี่ยเฮ้ยได้หับข่าวดีนะเอ้ย
ได้ทั้ง ป้าเมา
ขอบคุณอ่านอะไรเด้อ
บอกแน่ทั้งซ่องกัน ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อไอ้แม็กทิวทาง ยูเอสเอ
ขอบคุณอะไรเด้อ
หาเงินมาให้นางนี่สองร้อยเหรียญ
สองเถื่อเนาะ
อื ม
เป็นเงินบาทกับหกพันหกร้อยแปดสิบเนาะป้าเมา
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อ
ต้องซื้อตีนเนาะเนี่ย
ขอบอกขอบใจอายหลายๆ
ได้หับได้หับป้าเมาว่ากัปตันสะแพง
ที่
แม่น
แต่ว่าสาวจอยบึ้มบึ้มบึ้มว้าพอเฮ้ย
สาวสาวจอยได้ก้อนใหญ่ ป้าเมาได้หนึ่งพันบาทเด้อ
เอามาเฮ้ยตัวนี้เอามา
สาวจอยได้หกพัน หกร้อยแปดสิบบาทสองร้อยเหรียญ คอยบุญคำนำสู้อ้ายเด้อ
ให้นางไปซื้ออัน ซื้อหมอไพ่มาใส่โหลด
คอยบุญคำนำสู้เด้ออ้ายเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้อ้ายร่ำอ้ายรวยสุขกายสุขใจตลอดไป วันนี้ซุมเฮากะสิ สาวแพงคลิปอยู่ช่องสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อรายละเอียด อันนี้ ซุมเฮากำลังสิเดินทางลงวัด ไป ลงมาในครัวพี่น้องสบายดีอ่ะ สิตำกล้วยกิน นี่ ตำกล้วยกินกับเขาว
เออ บอกกับน้อง
นางแพงเป็นสิดาดหมู
แต่มันเอากะทิดำมา แต่มันเอากะทิดำมา
สบายดีป้า
ไปดีมือกันยังโอ้ย
ป้าเห็ดหยัง
มามักปลา
ป้ามักปลา
มักปลา
เอาไว้เตรียมจำหันหรือเตรียมแรง อุ้ยหั่นงามอลิผู้ได้หั่นให้อันนี้ ป้าสัมพอ
งามคือคนหัน
<laughs> งามอีหลีปุ้ย หั่นงามหั่นงาม ป้าเฮ็ดเอง เปิดไปเบิ่งทางนี้นำเนาะ ถ้าเบิ่งในครัวนำจักหน่อยพี่น้องจังสิตำกล้วยกับบุงแล้วล่ะ สบายดี
เด้อพี่น้อง
ประกันเฮ็ดหยัง
ท่านสุภาพพี่น้องเอ้ย
จังได้ประมาเห็นอยู่ยังถาม ขั้นสมพัก
เมื่อคืนนี่ท่านเลยซ้ำหนึ่งหมดแล้ว
แซ่บ
แซ่
เอ
ใส่ผ้าเพศแล้ว
อ โดยโดย อนุโมทนาบุญนำเด้อ ทั้งทั้งผู้ออกเหือออกแห้งทั้งผู้เอามามาโมมาทาน
ขอบใจหลายๆเด้อป้าเมาเป็นสะพานบุญกัน
ทั้งเบ่าวแพงนำผู้เป็นสะพานบุญ
สาวแพงพ่อ
โดยสาธุ
อายุดีมีแห้ง
แม่ครัวก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ได้
โดยโดยสาธุ อ่ะเออกินแซ่บว่าสั่นเลยขั้นอีก มันมีหัวก็สิแซ่บฮะ บ่าวแพงเอ้ยพักเจ้าจัดมาอีกเด้อแซ่บแห้ง จัดมาอีกเด้อยังหลายบ่
ยังหลายอยู่
กับข้าวก็จนบ่เหลือ
แซ่บแห้งเนาะ
แซ่บแห้งว่าสั่นสมพัก
คั่นอีกแล้วนี่ มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่แห้งสิเข้ากันขากสมพักกับปลาน่ะปุ้ยแซ่บเป็นแซ่บ
อื่นเดี๋ยวเอามาอีกพี่น้องมื้ออื่นสิเอามาให้เพิ่นอีกเนาะ
โดย
ว่า มื้อนี้มันเบิดแล้วเมื่อคืนนี่เพิ่นก็คั่นก็เบิดเกลี้ยงตับเพิ่นว่าแซ่บ
แม่นเบิด เอ อ
มื้อนี้เพิ่นคั่นนี่พี่น้องกำลังคั่นเพิ่นอยู่
แม่น อนุโมทนาบุญน้ำเอื้อยมานี่เด้อ
โดย
อนุโมทนาบุญน้ำเอื้อยมานี่ทาง ยู เอส เอ เนาะสมพัก แซ่บหลาย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยเด้อได้บุญได้กุศลนำกัน
<laughs> ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
แจกจ่ายกันกินทั่วหมู่บ้านนี่เนาะไผมาก็กินนี่ไผมาก็กินนี่เนาะ
แม่น แม่นไผมาก็กินแม่น
แซ่บแห้งว่าซั่นเบิดแหละ คั่นใหม่
<laughs> ขั้นใหม่เบิดบาทนี่ อ่ะคลิปนี้ป้าเมาจะขอจบไว้สำนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าเด้อโชคดีเบิดทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม สำบายดี
เห็นยังหนึ่งเป็นนะเห็นอยู่
ชมบรรยากาศ นะ
หนึ่ง
ตบมาหาร้านเดี๋ยวใดนี่
เออหายจาก
ถ่ายรูปอายุ
ฮะ
ถ่ายรูปอายุ
เออได้ส่งไปได้
น่าสาย ยังเล่นอยู่นอกพูบ่
เออ
น้องหนึ่งพี่น้อง
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่ไม่ใช่แม่ฟังแค่ เออว่าเป็นเนาะ
<laughs> ว้าวเป็นเป็น น้องหนึ่งมาพี่น้องน้องหนึ่งมาวัดเล่นอยู่นอกพุ่น
หน้า หน้าตุ่มวัดคน
เบิ่งสิพาออกไปเบิ่งน้องหนึ่ง อันนี้บรรยากาศอยู่ในครัว
อ้าวมาแค่เมื่อไหร่แค่เมื่อ
ถ้าแพงเมื่อแล้วเอ็งให้เมื่อก่อนเลย บ่ต้องทาเอื้อยเมื่อก่อนโลดนะ มือแรงสิมาใหม่อีก เบิ่งสิไปหาน้องหนึ่งก็จะพอบ่ได้ค่อยเห็นเห็นกันน้องน้องหนึ่งอยู่หน้า
ไป
ไป
กินหมดไหม
เอาน้ำแข็งใส่ก่อนคันว่ามันข้นเนาะ
ไปไปนี่น้ำไปกองกัน
อ้าว จักชีแม่นตำจักซองเนาะค่ะ ป้าหกซองจะสวดกระโตกจนพูนเบิด ตำมาม่า
ไป
เบิดสิเบิด <laughs> จะสวดโตกเบิดเลย
ให้กินได้เลยให้
มาเบิ่งบรรยากาศทางนอกวัดพี่น้อง มีแนวเล่นให้เด็กๆป้าผู้ใดอะน่ะ ผู้ใดอะน่ะเฮ้อ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอ้ยหนึ่ง ป้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งบายดีลูกหันมาหันหน้ามา บายดี
นั่นนั่นนั่น
น้องหนึ่งมากับไผ มากับไผลูก ฮะ มาเล่น ป้าโพน
มาเลน
ฮะ <laughs> ก็เล่นเป็นแท้นะ <laughs> โอ
นั่นนั่นแล้ว
้
ลุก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 
<laughs> ใช้เล่นกับไผ เล่นกับไผป้า โพน ปุ้ยหนึ่ง
ลุกลุกเลยลุกขึ้นลุกขึ้น
ใช้เอ้ยน้ำเอ้ยน้ำ เอ้ยน้ำสบายดีลูกเอ้ยน้ำมาเล่นกับเอ้ยน้ำสบายดีมึงดูจอย
เอาไปใส่เลย
ตาสั่งเด้อจอย บายดี มึงเนี่ย บายดี อืม เล่นก็เป็น สาวจอยว่าน้องหนึ่งอยู่นอกเด้อเฮ้ยว่าซั่น
พอเป็นนะ
อ้าว่าเป็น หนึ่งไอ้หนึ่ง <laughs> เออเออเออ
ง่ายกันหมดมาเนาะ
อุ้ย อุ้ย
เต้นเต้น
ปา โทมวนขนาดโพ่นโอ้ย <laughs> หนึ่งไอ้หนึ่ง ตาสั่งเด้
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามากลางซ้ำ
อีหยังเฮ้ยอันนี้
เด้อเด้อเฮ้ย
อันนี้ได้สไลเดอร์น้อยบ่
ง่ายแล้วเฮ้ย
ใหญ่บ่
ผมภาพ
เออ <laughs> เอ็งก็บ่เห็น เมื่อคืนนี่เพิ่นกลางเยอะ
เออกลาง
โอ้ย เบิ่งชมบรรยากาศอยู่ทางนอกๆวัดเนี่ยเนาะเบิ่งแต่ทางในครัวอยู่ในวัดอยู่ในศาลา ก็เวียกงานก็ คืบหน้าไปพี่น้องแต่ละมื้อละวัน เตรียมสถานที่ละกางเต็นท์กางหยังไว้ จัดเตรียม งาน ศพหลวงพ่อโฮมอยู่คุ้มโนนสว่างพี่น้องบ้านนาโมงเนาะเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต หรือว่าคุ้มน้องแต่ก็ได้เนาะมีสองสื่อ คุ้มน้องแต่หรือว่าคุ้มโนนสว่าง บ่แพงเมื่อก่อนเช้าแพงเมื่อก่อนล่ะน้องบูมอยากไปโรงเรียน ขอขอบบุญขอบคุณเด้อขอบอกขอบใจเด้อน้ำเอื่อยมัดเทวมัดชิว เอออันว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้ออ้ายเด้อ อ้าย มัดทิวบ่ ประมาณนี้แหละเออ ขอขอบใจขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ฝากเงินมาให้ ทำบุญทำทานแน่เนาะแล้วก็ให้ เป็นสะพานบุญนำแน่สาวแพงเนาะเป็นสะพานบุญป้าเมาก็ได้หับน้ำใจจากเพิ่นหนึ่งพันบาท เอ้ยเอิ้นใส่ป้าป้าเมาป้าเมา เอ้ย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  หนึ่งเอ้ย หนึ่งมวนบ่ลูก ฮะ มวนบ่ มวนป้า ผู้ยผู้ อืม ม่วนว่าซั่น <laughs> หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเอ้ย หนึ่งหนึ่ง
โดนโดน
หนึ่ง
ลงลงไว้
ม่วนบ่ หน้าเป็นหน้าด่างๆนะเอ้ยไปทาเครื่องสำอางให้มันแพ้ หน้าจึงเป็นตุ่มนะ
เร็วเร็วเร็วนะ
ขึ้นบ่ลูกเอาขึ้น ขึ้นขึ้น
นะนะ เต้นเต้นเต้น เต้นอะไร เป็นนุ่มดีนะ
อ่ะ เบิ่งน้องเด้อลูกหักษาน้องเด้อ
เต้นอะไรลุกลุกอะไร
หักษาน้องเด้อมึงเนี่ยพวก
ใช้แม่ไปใช้ใช้แม่ใช้แม่ไปใช้
ม่วนว่าซั่น
แม่ไปใช้ แม่ไปใช้ ฮะ แม่ไปใช้
ข้าเจ้าอันคิดเงินจังใดอันนี้
ถ้าเจ้าหลินซื่อๆแต่ว่า
บ่ลูกคิดเงินเท่าไหร่อันนี้ ฮะ เออเพิ่นให้เล่นอ๋อ
ให้เล่นซื้อ
โอ
ให้เจ้าไม่เปิดเด้
้ โอ้เพิ่นให้เล่น เพิ่นให้เล่นฟรีโอ้ยจะมาเล่นเอานี่เนาะ
เต้นเต้นอะไร
อืม
เป็นยาเลยเป็นยา
อ่า เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าโชคดีบ่ทุกท่านทุกคน สบายดี